มุ่งสู่หลัก200กิโลต่อวันสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านลูกชิ้นนิยมนะครับ ร้านนี้จะอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรมีนบุรีนะครับผมพามาดูขั้นตอนการ ทำลูกชิ้นทำเองนะครับเหมือนยกโรงงานมาไว้ที่ตลาดตรงนี้เลยนะฮะว่าเขาทำกันยังไงนะฮะ วันหนึ่งเนี่ย ทำเป็น100กว่าโลเลยนะฮะ เจ้าของตั้งใจว่าจะทำให้มันมุ่งสู่หลัก200โลเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับว่าลูกชิ้นทำเอง โรงงานย่อยๆขนาดนี้เขาทำกันยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
คนเดียวเหรอ
นี่ยัง
ลูกชิ้นได้แล้วนะคะ
เก็บไว้ยังไม่รู้คิดไม่ออกมีตังค์เมื่อไหร่ก็คิดออก เอาหน้า ไม่ต้องเองทำมาแล้วก็ ของเสียหน้า
ลืมเลยอ่ะเดินอยู่ไปอยู่มา ใส่ถุงไปให้ไปสองถุงนะคะ ได้ค่ะ จะเสียบไหมคะ
<laughs>
เปิดมาได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอ้ ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นทำเองหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกชิ้นหมูปั้นสดค่ะ ของเราไม่ใส่บอแรกซ์กับไม่ใส่กันบูดนะคะ
มีราคาขายยังไงบ้างครับเนี่ย
โลละ220ค่ะ ตัวนี้จะเป็นครึ่งโลนะคะ110บาท 3ขีดจะ65ค่ะ
3ขีด65 บาท
ค่ะจะมีน้ำจิ้มให้นะคะ พร้อมน้ำจิ้มเลย
เป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรเอ่ย
ตัวนี้ค่ะจะเป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะ
เป็นน้ำจิ้มมะขามใช่ไหม
หรือลูกค้าอยากได้เป็นน้ำยำก็แจ้งทางร้านได้เลย
อ๋อ
มี2แบบ ติดต่อทางเบอร์ที่ร้านได้นะคะ เบอร์นี้หรือว่าเบอร์ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะมีช่องทางเพจนะคะ
อืม
ช่องทางเพจก็จะเป็นลูกชิ้นนิยมนะคะ ลูกชิ้นหมูปั้นสดจตุจักรมีนค่ะ ทักไปที่เพจได้เลย เรามีส่งแบบว่าแช่เย็นนะคะ ควบคุมอุณหภูมิ ส่งไปต่างจังหวัดได้เลยค่ะ
ครับอยู่ได้ประมาณกี่วันครับ
ลูกชิ้นเราอยู่ได้ประมาณ 7-10 วันค่ะ
7 ถึง 10 วัน
ใต้ช่องฟรีซช่องชิลแบบนี้ค่ะ
อืม
ถ้าส่งต่างจังหวัดเราจะซีลสุญญากาศไปให้
การออกงานกับหน้าร้านตรงไหนยอดปังกว่ากันครับ
หน้าร้านค่ะ หน้าร้านจะได้ตัวเป็นกิโล
หน้าร้าน
แล้วก็ตัวหมี่คลุกด้วย
มีซุปด้วย
จะได้ตัวนี้เพราะว่าตรงนี้มีลูกค้าประจำเยอะอยู่ค่ะ
เยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าประจำส่วนมาก
โทษทีครับพี่สาวขายวันละกี่โลครับเนี่ย
วันหนึ่งประมาณ100กว่าโลค่ะ
100 กว่าโลเลยฮะ
100กว่าโล
โอ
ประมาณเนี้ยค่ะหมี่คลุกค่ะ
้
จะหน้าตาแบบนี้นะคะ จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ แล้วก็ทานคู่แคบหมูกับลูกชิ้นหมู เราจะแยกแคบหมูไปให้นะคะ
ครับ
กล่องหนึ่ง50 บาทค่ะ
กล่องหนึ่ง50 บาท
ค่ะ
นะฮะ อย่างลูกชิ้นนี่ถ้าสั่งนะครับ กี่วันถึงครับเนี่ยถ้าเป็นอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ถ้าต่างจังหวัดตีไปประมาณ 2-3 วันค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันประมาณ 1 วัน แต่ว่าเราเผื่อมีอุบิเหตุแต่ว่ามันคุมอุณหภูมิอยู่แล้ว ยังไงก็โอเคค่ะ
อ๋อ
เหมือนแช่ตู้เย็นไปค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า
อืม
กี่กล่องคะ
หนึ่งกล่องนะครับ
สักครู่ค่ะ
ลูกค้านี่เข้ามาแต่เช้าเลยนะครับทุกคน ขายดีขายดีตั้งแต่เช้าร้านเนี้ย นอกจากลูกชิ้นทำเองของร้านลูกชิ้นนิยมเนี่ยฮะ เห็นว่ามีลูกชิ้นคีโตด้วยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ มีตัวนี้ค่ะ เป็นลูกชิ้นคีโตนะคะ ไม่แป้ง ไม่น้ำตาล ไไม่ชูรสไม่สารกันบูดค่ะ
อันนี้พี่สาวขายยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้แพ็คหนึ่งนะคะ 450 กรัมอยู่ที่ 130 บาท 2 แพ็ค 250 ค่ะ
อืม
ตัวนี้ลูกค้านิยมส่งต่างจังหวัดกันเยอะ
ฮะ ถือว่าหาทานยากเหมือนกัน่
ตัวนี้แช ตู้เย็นธรรมดาได้ 7 วัน
ได้7 วัน
ค่ะ ถ้าแช่ช่องฟิตได้ 2 เดือนเลย
โอ้โห
เพราะว่าตัวนี้ไม่มีแป้ง ออกมาก็จะเหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนค่ะ ตัวนี้อยู่ที่จตุจักรมีนบุรีนะคะ โครงการ 5 ค่ะ ล็อกที่ 126127
ถ้าเป็นงานอีเวนต์นี่มีไหมฮะ
อีเวนต์ส่วนมากจะออกอยู่ที่ศูนย์ราชการอาคาร A ค่ะ อาคาร A นะคะ ส่วนมากจะไปอาคาร A จะมีอีเวนต์เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้ง
ค่ะ จะมี 3 วัน ส่วนมากจะมี 3 วัน
ฮะแล้วทางร้านเนี่ยถ้าเกิดมีคนติดต่อมา ออกร้านออกงานได้ไหมฮะเนี่ย
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ติดต่อตามเบอร์ของที่ร้านได้เลยค่ะ
อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าเขามีขั้นตอนการเตรียมการอย่างไรบ้างนะครับแต่ละขั้นตอนก็ เพื่อนๆจะได้เห็นว่ากว่าจะออกมาเป็นลูกชิ้น1ก้อนนั้นเขาทำกันยังไงบ้างเป็นลูกชิ้นหมูแท้ๆนะครับไม่ใส่สารบอแรกซ์นะครับสามารถ สั่งนะครับเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณสัก7วันนะครับเพราะว่าเป็นลูกชิ้นทำสดนะครับใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซได้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาชิมอยากจะมาลิ้มลองก็มาที่ตลาด นัดจตุจักรมีนบุรีนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะสั่งไปชิมไปลิ้มไปลองร้านนี้ก็ติดต่อได้ที่เพจ ที่ผมจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างกับเบอร์โทรนะครับจะใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆได้ติดต่อสื่อสารกันนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food Channel นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับและขอขอบคุณร้านลูกชิ้นนิยมร้านนี้ด้วยนะครับที่อนุญาตให้พาเพื่อนๆทุกคนมาดูขั้นตอนการทำลูกชิ้นทำเองโรงงานย่อยๆที่ตลาด จตุจักรมีนบุรีตรงนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม